เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับเอกกี้มีของใหม่มาอวดอีกแล้ว FC ทุกท่านนะครับ ของใหม่ที่ว่านี้ก็คือ แตงโม เป็นไงครับต้นเล็กแค่นิดเดียวนะครับ มีเครือมีลูกแล้ว FC เนาะ นะครับ เด็กๆเขาปลูกนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากกินแตงโมนะฮะ <laughs> เขาก็เลยปลูกนะครับ ปลูกไปประมาณเกือบ10หลุมเนาะ FC เนาะเกือบ10หลุมนะครับ เกิดมั่งตายมั่งนะครับนี่ เมื่อกี้เห็นไปแล้วหนึ่งลูกนะ ทางนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่มี ทางนี้มีดอก คือเราปลูกไว้ให้เด็กๆเขาปลูกแล้วเขาอยากกินนะ FC สรุปมีลูกอันเดียวเหรอฮะอ้วนตรงไหนออกลูกอีก ตรงไหน ไหน ตรงไหนเอ่ยเหรอมาดูดิมาดู เอาสายยางวางไว้ก่อน ตรงไหนครับ ไหน ไหนเหรอ ไหนไอ้ยะฮะใครปลูกนี่ ใครปลูกหนูเหรอโอ้ละหนูปลูกหนูอยากกินเหรอนี่มันน่ารักจังลูกทำไมมันน่ารักจัง <laughs> แตงโมอะไรเนาะเอาออกสองลูกเนาะสรุปออกสองลูกนะ FC นะครับนะ แตงโมของเอกกี้ซียู
อันนี้เป็นลูก
ไหนกำลังออกโอ้ยลูกนี้น้อยเหรอไหนโอ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวหลุดเอาไปไปรถสวนต่อนะเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปตรงนี้อีก นี่นะฮะโอ้นะเป็นแตงโมนะครับ ที่อยู่ภายในบ้านเอกกี้ซียูก็ลูกก็นะครับ เกือบเท่ากำปั้นแล้ว FC นะครับ ตอนนี้ก็เกือบเท่ากำปั้นของเอกกี้ซียูแล้วนะครับนะ ก็ถือว่า อย่าบอกนะว่าเท่านี้แล้วสุก <laughs> อย่าบอกนะว่าเท่านี้แล้วสุกนะครับ ถ้าเท่านี้แล้วสุกนี่ก็งานเข้าเลยนะฮะนี่นะแตงโมเป็นน่าจะเป็นแตงโมลายตอนที่ซื้อมาตอนนั้นนะครับนะหนึ่งซองนะครับ ประมาณมันมี10กว่าเม็ดนี่แหละครับนะ10 12 13เม็ดนะไม่แน่ใจนะ FC นะตัวเลขจำไม่ได้นะประมาณ10กว่าเม็ดนะแล้วก็นะครับ ปลูกได้เกือบ10หลุมเนาะ FC เนาะแล้วก็ปลูกกับเด็กๆนะครับ เอาเสร็จแล้วเหรอทางนู้น โอ้เอาทำไมอยากรดแต่แตงโม อยากกินแตงโมแล้วเหรอ สวนมีแค่นี้แล้วตอนนี้ FC นะครับนะตอนนี้กี้ซียูก็นะครับ จะนะครับ มีแค่แตงโมแล้วก็ที่เหลือปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็นี่เป็นผักชีนะครับ แล้วก็ทางนั้นก็เป็นผักคือเราปล่อยแล้วเราจะลงถั่วนะครับ FC ผู้ใดล่ะนี่ ผู้ใดมาลากพริก ผู้ใดมาลากพริก
สวัสดีค่ะ
เห็นยัง
แม่ให้มา
เอาละไปเห็นยังกิน พี่ตัวมันสดๆพี่ตัวมันงามๆนี่
บ่รู้คือกัน
เราเห็นยังกิน
บ่จัก
ได้อ๋อเอาพริกแห้งพริกเอาสุกหรือแห้งแห้งอยู่ในเฮือนพอนี่ก็มีปอเด็ดพริกเด็ดแนวหันนะ <laughs> จับดีนะ นี่เด็ดตรงขัวมันหัน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยแม่นเอาบดงามุ่นอุ้ย แนวนี้มันกับ เบิดแล้วพริก
เอาตัวดิบนำแล้ววะ
เอาผสมกันไป โอ้ยยางหลายหมองหลายอันเดียวนี่ก็พอแล้วเหลือแล้วหลายหลุม เอา นี่พริกนี่เราสิไปเบิ่งน้องหด นะ ล่าสุดก็มีคนมาเอาพริกไปกิน ไหนอ้วนต้นฝรั่งนี่ด้วย ฝั่งนี้ลากไว้ไหมนี่มาเดี๋ยวพ่อให้ลากให้ เฮ้ย เปียกนะ <laughs> นะครับเมื่อกี้ไอ้กี้รดน้ำอยู่เพิ่น เห็นแตงโม ออกลูกเพิ่นอยากอวดให้ไอ้กี้มาถ่าย รถเมื่อกี้ไอ้กี้รถพริกอยู่เนาะพี่น้องรถพริกอยู่ เพิ่นบอกว่าไปถ่ายแตงโมให้หน่อยเพิ่นก็เลยวิ่งไปจับสายยางให้นะครับเพิ่นอยากให้เราถ่ายแตงโมนะครับ <laughs> เพิ่นอยากอวดแตงโมว่าเพิ่นจะมีแตงโมกินแล้วว่าซั่นพี่น้องนะ เป็นแตงโมลาย2หน่วย นะ เมื่อไหร่จะโต โอ้ไม่รู้แล้วโอ้เอาไปขายเลยเหรอ โอ้สุดยอดเยี่ยม นี่ฝรั่งพ่อนี่ ฝรั่งกิมจูนี่ เอานะครับตอนนี้เราก็นะครับอนุบาล เฉพาะไอ้พวก ที่เหลือนี่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ จะทำใหม่แล้ว FC นะครับจะทำ อันใหม่แล้วนะ มาเดี๋ยวพออ้อมมาทางนี้ดีกว่า นะครับเพราะว่านะครับเราจะลง ไอ้นั่นนะครับลงอย่างเนาะ ลงถั่วนะครับอีกกี้จะ ปลูกถั่วฝักยาวขายพี่น้องเนาะบัดนี้นะ อันนี้คือนะครับ พ่อเพิ่นปลูกขายเกือบทุกปีเนาะ3 ปีมานี่ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับนะลูกค้าประจำ ครับ
ส้ม
โอ้ปลูกส้มเดี๋ยวก็ซื้อปลูกเนาะ ลูกค้าประจำที่พ่อเพิ่นนะครับไปส่งตลาดเนี่ยเขาถามหาเนาะ เพราะว่าสาเหตุที่พ่อไม่ปลูกตอนนั้นก็อย่างที่เคยเล่านะครับว่า นะครับพ่อเพิ่นผ่าตัดใหญ่แล้วก็นะครับ เกือบนะครับ มา จากโรงพยาบาลแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าออกโรงพยาบาล ตลอดนะครับมีนะครับไปปลายปีตะกี้นี่เองนะครับที่ เราพอได้ขยับขยายทำอะไรนะครับก็เหมือนเราเริ่มใหม่นะพี่น้องเนาะเราทิ้ง ห่างมานะครับ3 ปีนู่นนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเอกกี้ก็นะครับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เลยแหละในการนะครับทำหัวทำสวนพี่น้องนะ ผิดมั่งถูกมั่งเนาะนะพ่อเพิ่นก็แนะนำอยู่บอกอยู่แต่ว่าบางครั้งเราก็ ทำไม่ได้ตามที่เขาทำนะฮะมันก็อาจจะ ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะนะ โอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ซียูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมครับสวัสดีครับ